สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง COOKING POOM นะครับ วันนี้เราจะมาทำยำขนมจีนปลาทูนะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้เส้นขนมจีนครับเราจะทำแบบคลีนเราจะใช้เส้นบุกแทนนะครับส่วนผสมเราก็จะมี เส้นบุกครับ ปลาทูครับ ไส้กรอกอกไก่ครับ ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีใบเลื่อยหั่น ซอยนะครับ พริกซอยนะครับ น้ำปลาร้านะครับ พริกป่นครับ มะนาวครับ น้ำปลาโลโซเดียมครับ น้ำตาลหญ้าหวานนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกใส่ น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ใส่พริกลงไปนะครับ ใส่ หอมกับ ถั่วฝักยาวลงไปเลยครับ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ พริกป่นครับ ใส่น้ำตาลลงไป นิดนึงนะครับ ใส่ไส้กรอกอกไก่ลงไปครับ ใส่เส้นบุกลงไปครับ คนเสร็จแล้วลองชิมก่อนครับ
แล้วก็ปลาร้าหน่อยน้ำปลาหน่อยปลาร้าหน่อยปลาไม่ต้องเยอะ
เปรี้ยวแล้วเหรอ
เปรี้ยว
เสร็จแล้วใส่ ปลาทูลงไปครับ ปลาทูนี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันทอดนะครับเราทอดใน หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็จะไม่ ไม่มีน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วครับ ยำขนมจีนปลาทูครับ ใช้ เส้นบุกแทนขนมจีนแล้วก็ใช้ ไส้กรอกอกไก่แทน หมูยอนะครับแล้วก็ปลาทูเราจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทอดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาตักใส่จานกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับยำขนมจีนปลาทูของเรา อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ